สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ กบเก้าดาวนะฮะที่ทุกคนรอคอยกันนะครับ ก็จะมาในรูปแบบกิจกรรม login นะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย ไม่ต้องเก็บอุปกรณ์ ไม่ต้องเก็บนู่นเก็บนี่ให้ครบเพื่อที่จะได้กบเก้าดาว แค่เข้าเกมนะครับมา login นะฮะก็ได้กบเก้าดาวกันไปแล้วนะครับ แต่ต่ออันนี้ยังไม่ใช่นะ อันนี้เป็นกบแปดดาวนะครับ กบเก้าดาวนะครับจะแจกในตาราง login สัปดาห์หน้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสัปดาห์หน้านะครับ ห้ามพลาดนะครับ กดเข้าเกมมา login นะครับ ก็จะมีตั๋วกาชา มีกบ hyper มีกบเก้าดาวนะครับ นี่เลยนะครับก็คือสัปดาห์หน้าเริ่มวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งผมคำนวณไปแล้วนะ ทุกคนจะได้กบเก้าดาวกันวันที่ ยี่สิบสี่ ถ้า login ไวนะฮะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยจะได้กบเก้าดาวกันแล้วนะครับ นี่เลยครับ ฉลอง เจ็ดสิบ ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกนะครับ เป็นกิจกรรมฉลองการดาวน์โหลดกบเก้าดาวนะครับ แล้วเดือนหน้ารอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าปีใหม่จะมีแจกกบเก้าดาวอีกหนึ่งตัวหรือเปล่า พวกคริสต์มาสอะไรพวกนี้นะครับ แต่อันนี้เอาไปก่อนหนึ่งตัวนะครับผมนะ เฮ้ย เอาเรื่องนะครับได้กบเก้าดาวแล้วแจกตั๋วมาอีกทั้งหมดต้อง ยี่สิบหก ใบ มีกบฟ้ากบม่วงกบแดงอีกอย่างละตัวเนาะที่ผมคำนวณมาเดี๋ยวเปิดตรงกล่อง เอ็น เอฟ ที กันเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ได้ตั๋วมาสองใบนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดหานะครับ บราวยมทูตกันนะฮะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับ ทุกทีมบนตำนานนะฮะ อ่า เกือบจะทุกทีมนะ เพราะมีบางทีมยังไม่ได้ใช้นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ หยิบนะฮะ บาวยมทูตนะฮะ หรือว่าบาวตัวมืดใหม่เนี่ย เข้าทีมกัน อ่า ซึ่งเขาปั้นสุดนะฮะ เก้าดาวแม็กเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะ อ่า เห็นไหมครับ มาเล่นทาง combo แร่หนืดกันด้วยนะครับ มีการเปลี่ยน meta กันเหมือนกันนะครับ อ่า หยิบเข้าหยิบออกนะฮะ แต่เบื้องต้นนะครับ อ่า นี้ยังนะฮะ ก็มีบางทีมนะครับ แต่หลายๆทีมเนี่ย เริ่มนะครับ เอาบาวยมทูตนะครับ เริ่มเอาตัวบราวมืดใหม่เนี่ยเข้าทีมกันแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ นี่เลยนะครับ จะเป็นแคมเปญนี่เลยครับผม แคมเปญนะ ฉลองนะครับ อ่า นี่ อันนี้ก็คือสัปดาห์แรกที่ตาราง login ขึ้นมาก็คือวันวันที่หกถึงสิบเจ็ดนะ อันนี้คือ login ได้เนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็คือเริ่ม สิบเจ็ด นะครับถึง ยี่สิบแปด นะ นี่เลย อย่าลืมเข้ามา login นะครับ ห้ามพลาดนะ ห้ามพลาดนะ รีบๆนะครับผม อ่านี่เลยตามนี้เลยนะครับ อ่านี่กบเก้าดาวอยู่วันที่เจ็ดนะครับอันที่สองนะฮะแล้วก็จะเปิดตัวนะครับสำหรับดาวเคราะห์เลียวนาดนะครับมาวันที่สิบสามดาวเคราะห์เลียวนาดก็คือดาวเคราะห์ที่มันมีพวกกบแดงกบฟ้าอ่ะกบแดงแปดดาวกบฟ้าเจ็ดดาวอ่ะไล่ลงมานะครับยันสองดาวหนึ่งดาวประมาณนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ที่หลายคนรอคอยเหมือนกันนะครับก็คือเป็น stage ห้องสมุดเจ็ดวันนะฮะก็คือเปิดมาหกวันบวกกับวันอาทิตย์ที่จะมาก็ทั้งหมดเจ็ดวันอ่ะห้องสมุดเจ็ดวันนะครับเริ่มวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับอ่าซึ่งวันที่ยี่สิบหกเป็นวันอาทิตย์มันก็มีอีกวันหนึ่งก็เป็นหอห้องสมุดทั้งหมดเจ็ดวันอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่ากิจกรรมนะครับที่ทางเกมประกาศมาแล้วนะฮะอ่ะแล้วเมื่อกี้ เหมือนจะมีนะครับเพิ่มแพ็กเกจส่วนบุคคลเป็นเพิ่มแพ็กเกจส่วนบุคคลนะครับแพ็กเกจถึงระดับลีก พี วี พี หนึ่งชนิดตั้งแต่วันที่เจ็ดนะฮะเวลาสิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะก็เป็นเพิ่มแพ็กเกจ พี วี พี นะครับมาอีกหนึ่งแพ็กเกจ เดี๋ยวมาดูกันว่า อ่ามันต้องทำยังไงนะครับถึงว่าแพ็กเกจจะขึ้นนะฮะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมลองมาเล่น พี วี พี ดูก่อนเนาะจะได้รู้ว่ามีแพ็กเกจอะไรเข้ามานะฮะอ่าเขาบอกว่าสิบโมงวันที่เจ็ดเพราะว่าตอนนี้มันสิบโมงวันที่เจ็ดแล้วตอนที่ผมอัดคลิปนะครับ มันจะมีแพ็กเกจเด้งไหม อ่ะไม่มีอะไรเด้งนะครับก็เป็นแพ็กเกจอะไรก็ลองบอกกันได้เนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมขอรับตั๋วเอ้านี่ไงยังไม่ได้รับตั๋วกาชาเลยนะฮะอ่ะรับมาครับ แล้วก็จะเป็นกิวอากิวนะครับแลกด้วย อ่าสักสี่ใบนะครับ อ่ะแลกหมดเลยก็ได้นะเอาห้าใบไปเลยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า ไอ ดี เพื่อนฝากเล่นจะได้หรือเปล่านะครับอย่าง ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ที่ไม่มีกบม่วงเลยอ่ะมันไม่พอหรอกมันมีแต่มันไม่พอนะครับแต่ก็จะ อยากเอา Ranger มาสะสมไว้ก่อนนะครับเผื่ออนาคตเราได้ไปเล่นทาง combo อะไรพวกนี้นะครับอ่ะก็ไม่มีตู้ buff ด้วยนะฮะไม่เป็นไรลุยเลยแบบไม่ buff นะฮะเดี๋ยวดูดิว่าบาวตัวใหม่นะครับบาวมืดใหม่เราจะออกหรือเปล่าบาวผู้ทรงสารนะมาครับ รอบแรกฮะ อ่า ไอ ดี นี้นะครับมีบาวอัศวินนะครับปั้น max ไปแล้วถ้าได้บาวมืดตัวใหม่มานะครับก็น่าจะปั้นไปเล่นคู่กันเลยนะครับเป็นตัวแทงยืนคู่ combo แร่หนืดนะครับ เอามาครับรอบที่สองตัวอะไรครับมา โอ้โหโหนี่เล่นน้ำอ้าวโหผมผมว่ารอตู้ buff ดีกว่ามั้งเนี่ยไม่เป็นไรใส่สุด <laughs> ตอนนี้เกมแจกตั๋วเยอะนะครับใครนะครับที่ตั๋วหมดแล้วนะครับหรือตั๋วแบบ ไม่มีแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมเขาจะแจกเรื่อยๆนะอ่ะอย่าง login เนี่ยที่จะมาแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นกิจกรรมนะครับที่เมื่อเดือนที่แล้วที่กดติดตามช่อง YouTube เนี่ยครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับเกมนะครับจะแจกตั๋ว ยี่สิบ ใบนะครับวันที่สิบนี้นะครับเดี๋ยวได้รับกันอีก ยี่สิบ ใบ ไอ ดี ไทยนะอ่า ไอ ดี ไทยเนี่ยได้แน่นอนส่วนใครที่ไม่ใช่ฐานข้อมูลไทยเนี่ยอันนี้ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับแต่เบื้องต้น ไอ ดี ไทยยิ้มได้เลยยี่สิบใบวันที่สิบนี้ได้แน่นอนนะฮะอ่า ไอ ดี ไทยได้แน่นอนครับผมนะส่วนใครที่เป็นส่วนใครที่ฐานข้อมูลไม่ใช่ของไทยอาจจะไม่ได้รับตั๋วไปนะครับโอ้โหไม่มาเลยเอามาหน่อย เออตัวอะไรก็ได้ <laughs> ผมยังไม่ได้ไอตัวแซลี่ขี่อาแซลี่มือเลยนะครับแซลี่มือนี่ยังไม่ได้เลยนะครับเห็นเขาบอกว่าใช้งานได้อยู่เหมือนกัน นะไม่ออกเลยนะครับผมนะ อ่ะมา ออกหน่อยครับออกหน่อย มามา มาครับมา มาครับบราวโอ้โหแชมเปี้ยนบ๊อบ โอ้ออกยากเหมือนกันเนาะเอาเรื่องนะฮะ <laughs> ไปครับ มา โอ้นักบัลเล่ เฮ้ย อ่ะอะโหลโหลโหล <laughs> ตู้เงียบเหลือเกินนะฮะก็ ผมว่านะครับรอไปเปิดตู้บัฟก็ได้นะครับเพราะว่าตู้บัฟมันมันมันบัฟมาแล้วมีเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะบางผมบางคนอาจจะเกลือนะแต่บางคนแบบเฮ้ยตู้บัฟเปิดได้อะไรอย่างงี้แต่ตู้งี้มันไม่บัฟอะไรเลยนะซึ่งมันต้องดวงอ่ะพึ่งดวงจริงๆนะฮะอันนี้ก็ต้องเสี่ยงเสี่ยงกันดูโอ้เจ็ดดาวอ่ะ เฮ้ยไม่ได้อะไรจริงเหรอถามจริง ปึ๊บ โอ้บาวสะสม อ่ะสองรอบสุดท้ายครับ ไม่น่ามาแล้วนะครับ <laughs> บาวตัวใหม่อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บตั๋วค่อยเปิดเพิ่มอีกเดี๋ยวมันได้เยอะนะครับยี่สิบใบเกมแจกแล้วก็ล็อกอินนู่นนี่นั่นนะอีก ยี่สิบกว่าใบนะฮะโอ้โหรอบสุดท้ายครับไป ลุยบาวตัวใหม่มาหน่อยอยากได้บาวตัวใหม่ครับมา อ่า มาครับบาวตัวใหม่บราวผู้ส่งสารโอ้โหบาเต็ด ปิดด้วยบาเต็ดเลยว่ะอ่ะส่วนรูบี้นะครับเก็บไว้คริสต์มาสนะฮะก็คือเก็บไว้ธันวาคมนะครับไว้เปิดเกียร์เปิดอะไรกันนะฮะส่วนตัวกาชานะครับเปิดหาบาวตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะบาวตัวนี้นะครับน่าสนใจนะฮะอ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับก็เบื้องต้นนะครับกบเก้าดาวนะครับได้รับแน่นอนนะฮะเกมแจกแล้วนะครับประกาศเรียบร้อยแจกกบเก้าดาวแน่นอนแล้วก็จะเป็นกิจกรรมนะครับห้องสมุดมาวันที่ยี่สิบอ่าถ้าจะยี่สิบถึงยี่สิบห้าแล้วก็จะเป็นดาวเคราะห์นะครับดาวเคราะห์กบอ่ะอ่ะก็จะมาวันที่สิบสามนะครับถึงเท่าไหร่สิบเจ็ดอ่ะจำไม่ได้ละนะ <laughs> ลืมละอ่ะประมาณนั้นนะฮะส่วนกบเก้าดาวนะครับประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าน่าจะได้กันนะครับอย่าลืมเข้าเกมมาล็อกอินกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ